จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนค่ะเจอกับพี่สาออนทัวร์อีกแล้วพี่สาพา ไปกินไอติมวันนี้ไปเที่ยวกินไอติม ขี่จักรยานทัวร์ค่ะวันนี้แดดดี ก็เลยพี่สะใภ้ก็มาจากเอ่อ บ้านก็เลยมา ขี่จักรยานกัน
Moment.
กินไอติมกันค่ะกินไอติมกัน ก็หลังจากที่เราสั่งไอติมแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้นะคะ <laughs> ก็ ถ้วยเล็กถ้วยเล็กไม่ต้องเอาถ้วยใหญ่ <laughs> ประหยัด นี่ก็พี่สาวก็เอยพี่สะใภ้ก็เดินตามไปไหนก็เดินตามทีนี้ก็ ขี่จักรยานจะขึ้นจักรยานนะตีล้มมาสิตอนเนี้ย ตอนนี้แกก็
Die fotografiert mich, ne?
<laughs> ขี่จักรยานเหมือนไม่ค่อยแข็งอะ
จริงๆเลยอะพี่ พี่สะ
นี่ก็คือหลังจากเราขับไปกลับจากที่บ้านไป ยันเอ่อกินไอติมเนี่ยก็คือระยะทางไปกลับก็ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ
Komm Martina, helf mal. Hochheben.
ก็เลยมันไกลเกินเอ่อที่ว่าแกจะกลับขับไป
Hier, der Kaffee.
ขี่จักรยานไปที่บ้านอีกประมาณสิบกว่ากิโลก็ก็เลยไปส่งกันได้ไปส่งกันค่ะ ก็พูดถึงสมัยก่อนกว่าจะเข้าใจกันกับแม่ป้านี่ก็เล่นเอาหลายปีเหมือนกันประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยนะ ตอนมาใหม่ๆก็เออ ก็คือไม่ยังไม่เข้าใจอะไรกันก็มันผิดไปหมดอะนะผิด ทำอะไรก็ผิดไปหมด เอ่อก็เลย อืมมันเหมือนแบบว่าไงอะ จะพูดก็ยากนิดนึงอะนะ เรียบเรียงยังไม่ถูก <laughs> มันมีมันมีหลายอย่าง แต่ตอนนี้แกก็เริ่มมาเข้าใจแล้วล่ะมันแกมาเห็นความขยันของพี่สาเนาะ แกก็เลยเออเริ่มเข้าใจเริ่มเข้ามาหาน้องนุ่งอะนะ ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะตอนต่อไปพี่สาตอนที่สองนะแต่ตอนตอนนี้ก็คือว่าเอ่อจะมา ทำโหลด เยอะไปมันก็จะยาวไปสำหรับเอ่อเพื่อนๆเนาะ ก็ให้เพื่อนๆติดตามตอนที่สองไปตอนนี้ก็เดี๋ยวไปส่งแกแล้วก็ไปเจอลูกสาวของพี่สาที่ฝากแกไว้
Magst du?
เอ่อ ตอนสองนะคะ ติดตามตอนสองค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจ เอ่อ พี่สาเรื่อยมาตลอดมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันตอนสองนะคะเพื่อนๆ ไปเราก็ไปส่งอันแม่ป้ากันค่ะ